ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ บางกอกแอร์เวย์สเปิดให้บริการบินตรงกรุงเทพอุดรธานีวันละสองเที่ยวบิน โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ นายพัสพงษ์จีราวัฒนาศักดิ์รองผู้จัดการส่วนสื่อสารองค์กรระดับภูมิภาคและต่างประเทศเปิดเผยว่าสายการบินบางกอกแอร์เวย์สจะเปิดให้บริการเที่ยวบินตรงกรุงเทพอุดรธานีวันละสองเที่ยวบินเริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้โดยเที่ยวบินแรก พี จี สามห้าหนึ่ง ออกจากกรุงเทพ เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึงอุดรธานี แปดนาฬิกายี่สิบนาทีเที่ยวเย็น พี จี สามห้าห้า ออกจากกรุงเทพเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึงอุดรธานี สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีขากลับเที่ยวแรก พี จี สามห้าสอง ออกจากอุดรธานี แปดนาฬิกาห้านาทีถึงกรุงเทพเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีและเที่ยวเย็น พี จี สามห้าหก ออกจากอุดรธานีเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีถึงกรุงเทพเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีโดยจะให้บริการด้วยเครื่องบินแบบ แอร์บัส รุ่น เอ สามหนึ่งเก้า ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ที่นั่ง โดยเที่ยวบินตรงกรุงเทพอุดรธานีของสายการบินบางกอกแอร์เวย์สนะคะ จะเริ่มให้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ใหม่ฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน